สวัสดีครับผมต๋อง ชวนชื่นนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับทีมฟุตบอลเนี่ยชมรมเนี่ยครับเพื่อน 51 นะฮะนำทีมโดยพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็พี่ชูและนักโกนะครับ ก็เป็นชมรมที่ฟุตบอลที่เป็นนักเตะอาวุโสอยู่ในนครนายกนะครับ ก็ทำกิจกรรมตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้นะครับช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครนายก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ใช้แรงงานก็ดีนะครับ หรือว่าไม่มีรายได้นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเราเอา บริจาคนะครับในหมู่มวลสมาชิกนะครับ เงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปทำนะครับข้าวกล่องนะครับ มาแจกกับเนี่ยฮะประชาชนนะในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับเอาใส่แมสมาด้วยนะหรือไม่ใส่แมสล้างมือ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็น กิจกรรมนะครับเป็นพลังบุญเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้แบ่งเบาภาระนะในช่วงวิกฤตของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่ของจังหวัดนครนายก นี่ก็เป็นน้ำใจนะครับจากชมรมฟุตบอลเพื่อน 51 นะครับ ก็
บางนี้เลยครับรับข้าวบางนี้เลยครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับมีน้ำใจแล้วก็สามัคคีมีสตินะครับ แล้วก็หยุดอยู่บ้านหยุดแพร่เชื้อนะครับ เพราะว่าเราก็มีมาตรการนะครับ มีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับประชาชนที่จะมารับข้าวกล่องนะครับ แล้วก็ต้องใส่แมสมาด้วยนะครับนี่เรามีมาตรการนะครับ เราไม่อยากให้มาชุมนุมนะครับ แต่ว่านี่เป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆกับพลังบุญจากทีมฟุตบอลเพื่อน 51 ของ VIP นครนายกครับ
เป็นระยะห่างกันนิดนึง มีให้500กล่องนะครับ ไม่ได้ครับ ที่มาครับ ไม่กว่าครับเดี๋ยวเราคุยกันครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนเรียกมาด้วย มาเลย มานี่ครับเป็นระยะนิดนึงครับ
เว้นหน่อย
ล้างมือก่อนล้างมือเลยครับ
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วย
ครับ มาแม่ เมื่อวาน400นี่500
รับที่น้าต๋องก็ได้นะครับ อะไรลูกชายมารับเลย กันเว้นระยะไว้ไปรับที่น้าต๋องเลยครับ ที่วันสุดท้ายครับ เดี๋ยวกลับไปปั๊มก่อนครับ
ระวังรถนะครับระวังรถระวังรถ ครับพี่เหรัญญิกของเรานะน้องก๊อฟนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะโก นี่นะครับ
โกเรารู้จักกันดีฮะพี่โกที่ขายผลไม้
นี่ผลไม้นคร ชาวนครนายกที่ดูไลฟ์สดอยู่
1 เมตรนะฮะ
ถ้ามาทันก็รีบมาเลย
รีบมาครับข้าวเราจำนวนแค่500กล่องนะครับ ครับนครนายกนะฮะ ก็จะร่วมบริจาคไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ชาวนครนายก
ออกข้างนอกอย่าลืมเลย
สู้ไปกับโควิดนะครับ กับวิกฤตที่ เป็นภาระข้าวกล่องก็มีน้ำนะฮะจากพี่ต๋องชวนชื่นนะครับ
ด้วยนะครับ นะครับนี่
ดาราช่อง7สีนะฮะแล้วก็ช่อง3นะครับ
ช่องไปในทุกช่อง
ไปทุกช่องครับพี่ต๋องเราไปทุกช่องนะฮะ
ได้ทุกช่องนะ
สนิทและคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ
ข้าวกล่องครับพี่ มีทั้งข้าวกล่องมีทั้งน้ำนะเมื่อวานนี้ไปมอบให้บุคลากรที่โรงพยาบาลนครนายกด้วย98กล่องครับผมก็มาแจกที่นี่เลยครับ อยากรู้ ครับผม
ประกาศประจำนครนายกเรื่องการอนุญาตขับรถและผู้ไปขับรถเพื่อป้องกันกับ PLC ที่แจก กับ สขับรถ สำรอง 563นายณัฐพงษ์ สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัด 2ตลาดถนนคนเดินบริเวณถนนธงชัยตั้งแต่ 9 นาฬิกา
อ่า
19 นาฬิกา
โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณแม่มาก ครับ ผม ล้างมืออย่างล้างมือแล้วเนาะ
ได้แล้วมานี่